เขาหันหน้าหนีไปเลยอ่ะ
มองแบบตาถลนอย่างเงี้ยเลยสกุชชี่รัสเซีย slow มาก
ไปไหนอ่ะ
ไปหาอะไรกินมั้ง <laughs> มั้งไม่รู้ <laughs> อ้า ฮัลโหล พิซซ่า เนี่ยหนึ่งเก้าเก้าตอนเที่ยงถึงสี่โมงแต่เราไม่รู้เขากินอะไรได้บ้างนะหนึ่งเก้าเก้า ดูไหม
ได้เลย
มาร้านนี้หรือร้านนี้ร้านนี้อะ
ตอนนี้เข้ามากิน อาหารกลางวันในคาเฟ่ไม่มีเมนูภาษาอังกฤษค่ะเป็นเมนูภาษารัสเซียเลย หนาวเย็นมือมาก เนื้อเป็นแบบ สลัดพาสต้าพิซซ่าโอ้ยพิซซ่าน่ากินน่ะสปาเกตตี้อู โอ้โหน่ากินมากเป็นพวกอันนี้เป็น lunch รู้สึกเป็น lunch menu ตั้งแต่ตอนเที่ยงถึงสี่โมงเย็นอันนี้เป็น lunch ค่ะก็มันเป็นภาพอะแล้วมันก็เป็นภาษารัสเซียหมดเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองเอา Google Translate มาชี้ๆดูนะว่าแบบ อันไหนเป็นอะไรบ้างกำลังแปลอยู่ Lunch with อะไรอะ Pancake with curd pancake ham ซุปสลัด อินเดียแซนด์วิช lunch แซนด์วิชเนาะ
รู้เรื่องไหมฮะ
ไม่ค่อย มันแปลติดมั่งดับมั่งนะ เออยาก มีคนถามว่าเราเที่ยวเองได้ยังไงโดยที่ไม่รู้ภาษารัสเซียเหมือนตอนที่เราไปจีนได้ยังไงโดยที่เราไม่รู้ภาษาจีนและตอนนั้นเราไม่มี Wi-Fi ไม่มีซิมด้วย เราก็มั่วๆไปเรื่อยๆอะเลือกแล้วสรุปเราจะกินพิซซ่า อาจจะกินหน้านี้แหละมันคือพิซซ่า with meat ก็คือเนื้อเนื้อสัตว์อะแบบว่าเป็นเบคอนแฮมเปปเปอโรนีนะแล้วก็เห็ดอุ้ยน้ำลายไหลอาจจะสั่งอันเล็กแล้วก็สั่งสปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ น้ำลายไหลน้ำลายไหลอยากกินสั่งน้ำอะไรสักอย่างยังไม่รู้น้ำแบบ แฟนตาซีมากอะ ให้ดู ดิน้ำโคตรแฟนตาซีเลยไม่มีภาษาอังกฤษเลยเอข้าวมาแล้วอันนี้สปาเกตตี้ค่ะหอมเชียว อืม แอบรู้สึกว่ามันน้อยไปหน่อยเนาะ จะน้อยไปไหมเนี่ย สปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ แล้วก็น้ำอันนี้น้ำส้มแก้วใหญ่ของร้านนี้ค่ะ ก็ประมาณนี้ ไม่ค่อยเย็นอะ แล้วก็ออกเปรี้ยว คือที่นี่คนเขาไม่กินเครื่องดื่มเย็นๆกันเลยนะ แบบโค้กอะไรเงี้ย ก็ไม่ใส่น้ำแข็ง ไม่แช่เย็นจัดนะ แบบ มันจะรสชาติเหมือนอุณหภูมิห้อง ที่เป็นห้องภายในห้องที่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ห้องที่มีฮีเตอร์อะ เออ ไม่ใช่อุณหภูมิแบบข้างนอกที่เย็นๆอะไรเงี้ย แต่ว่าคนไทยจะติดกินเครื่องดื่มเย็นๆเนาะ เดี๋ยวรอพิซซ่าค่ะ แชทหรือ Hello. <laughs> ระหว่างนี้ก็ชาร์จแบตกันไปก่อน อันนี้จะบอกว่ามันดูเหมือนเล็กน้อยแบบมันดูน้อยอะแต่ว่ารสชาติอร่อยมาก เข้มข้นมากอะอืมเข้มข้นจริงๆ โอ้ย อร่อย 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 เออ จะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าประเทศเขาไม่ใช้ช้อนจริงๆอะ เนี่ยในถาดเขาให้มา เนี่ยส้อมกับมีดนะ ก็กินด้วยส้อมค่ะ แล้วเวลาคนสั่งซุปกินยังไงเนาะ อาจจะมีช้อนซุปให้ แต่ว่าเขาจะแบบ ไม่กินช้อนส้อมเหมือนบ้านเราไหม ไม่เห็นเขาให้เลยเนาะ แต่อันนี้อร่อยมากจริง โอ้ย น่ากิน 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 ในขณะที่เรากินสปาเกตตี้จนจะหมดแล้ว พิซซ่าก็มาแล้วจ้า น่ากินไหม โอ้โห น่ากินมาก หอมมากอ่ะ มันเป็นพิซซ่าแบบเตาถ่านอ่ะ หยิบให้ดูอันหนึ่ง แล้วเครื่องโหมาเต็มๆเลยนะ ว้าว กิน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  จะกินแล้วนะ น่ากินมาก คือว่าชีสเยิ้มชีสย้อย อืม
อ่ากินเสร็จแล้วไปต่อ เฮ้ย <laughs> ฮัลโหล Thank you. Yeah. น่ามันมีรถพ่นน้ำที่ถนนด้วยเพราะถนนเขาฝุ่นเยอะมาก เราก็เลยรีบหันหลังหลบเลยนะ กลัวแบบมันจะกระเด็นมาโดน ถ้าดูกางเกงโห เดี๋ยวแกล้งโบกใส่เขา เขาจะเสียสมาธิละ
เราเข้ามานี่ทำไมเนี่ย
แล้วมันเป็น เรามาหาร้าน donut ที่เก่าแก่ที่เขาบอกว่าเป็น donut แบบโซเวียตเลยตั้งแต่สมัย ประเทศยังไม่เป็นรัสเซียเลย แต่ว่าเดี๋ยวดูแผนที่ก่อนว่าร้านอยู่ตรงไหนเนาะเขาบอกว่าคนรัสเซียเป็นคนโหดสัตว์แบบหน้าไม่ยิ้มอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะวันนี้ไปเอาหมวกใส่หมวกมาด้วย <laughs> เดี๋ยวจะเอาหมวกใส่นะ แล้วเราจะลองเดินไปบนถนนเนาะแล้วก็ยิ้มดูว่าจะมีใครยิ้มใส่เราก่อนเดี๋ยวจะนับดูนะว่าโหดสัตว์จริงหรือเปล่า โอเค ไปเริ่มเลยดีกว่า
ได้อ่า มีแล้วหนึ่ง
เขาหันหน้าหนีไปเลยอ่ะ สามคนนั้นเหมือนแอบหัวเราะอยู่หลังไกลๆ รู้สึกว่าคนเขาจะแบบเหมือนไม่กล้าหัวเราะตรงๆแต่พอเลยไปเลยเลยเขาจะแบบแอบ
ใช่
หันไปยิ้มกับเพื่อน เราอาจจะต้องปิดกล้องตัวนี้โอเคลองเดินตรงนี้ดูบ้างนะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่จะก้มหน้าหรือไม่ก็มองไปทางอื่น
อืม
แต่ถ้าเป็นเด็กก็จะแบบทำเงี้ย แบบ แอบยิ้มแบบเงี้ย หรือว่าถ้าเกิดเราเดินเลยไปแล้วมันก็จะมีเสียงหัวเราะตามมาทีหลัง
มีคนเมื่อกี้เหลียวนะแต่ไม่กล้ายิ้ม
ตอนนี้เราหาร้าน donut <laughs> ผู้ชายคนตะกี้แบบตะลึงในหมวก <laughs> มองแบบตาถลนอย่างเงี้ยเลย เราหาร้าน donut ไม่เจอแล้วเราก็ถามเขา เขาก็แบบพูดพูดภาษารัสเซียแล้วเราก็ทำหน้าไม่รู้เรื่องเขาก็เลยแบบพาไปค่ะ พาไป ก็เดี๋ยวเราเดินตามเขาไป
มันจะ เห็นตัวหนังสือนี้ไหมมันคือป้ายสีเหลือง
เห็น เออ
เทียบตัวอักษรเอาใช่เห็นไหมตัวตัวสีน้ำเงินอ่ะ
ป้ายสีเหลืองเนี่ยเหรอ เหลืองซี่ๆเนี่ยนะ
เป็นซี่แหละ
โค โค อะไรเนี่ยสักอย่าง ร้านนี้เหรอ อ๋อโอเค ร้านนี้ละค่ะ ร้าน donut รัสเซีย ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าห้าแปดโอ้ยาวนานมาก
นี่ร้าน donut ที่เราตามหาตะกี้เราเดินเลยไปแล้วก็พี่คนนั้นเขาพาเดินมาส่งนะตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าห้าแปดเลยเขาบอกว่าร้านนี้บรรยากาศข้างในจะแบบเป็นโซเวียตแท้ๆคือแบบไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะถ้าเกิดอยากรู้ว่าโซเวียตสมัยก่อนที่จะมาเป็นรัสเซียเป็นยังไงเข้าไปดูด้วยกันดีกว่า แห่นี่คิ้วดูคิ้ว
โอเคเข้าไปในร้านแล้วก็จะเป็นร้านแบบ เรียบๆค่ะ คนก็จะยืนกินบ้างอะไรบ้าง อ๋อนี่ไงไม่ต้องเข้าคิวตรงนู้น นี่ ต้องมาต่อคิวตรงนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะมาเข้าคิว อุ๊ช ก็ข้างหลังจะเป็นโต๊ะที่นั่งแบบนั่งมั่งยืนมั่งเนาะ เดี๋ยวเราจะดูว่าหน้าตา donut เป็นยังไง ค่ะ donut คือตังทอนทอนมาเท่าไหร่นะห้าสิบ หก แปลว่า donut อะไรกี่บาทเย่มาแล้ว นี่ค่ะ donut ที่ล่ำลือในตำนานของชาวรัสเซียชาวเซนต์ปีเตอร์เฮ้ย โอ้โหมันเกินกว่าที่เราคิดไว้คือผิวมันกรอบแต่ตัวมันนุ่มเนี่ย ดูดิ แล้วมันมีความเหนียวด้วย มันดูเราคล้ายๆปาท่องโก๋เหมือนกันนะแต่ว่าเหมือนมันจะนุ่มกว่าแต่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยผิวมันกรอบ แล้วเนื้อมันนุ่มงี้ มิน่าเขาถึงให้กระดาษอย่างนี้มาด้วยมันเป็นกระดาษน้ำตาลนะมันคือกระดาษซับมันไงอย่างเงี้ย สมมติเราไม่ชอบกินมันใช่ป่ะเราก็ซับก่อน ออกเยอะเลยอ่ะ <laughs> เนี่ย แล้วเขาก็โรยน้ำตาลไอซิ่งมาค่ะเราก็ซับก่อนแล้วค่อยไปชุบน้ำตาลไอซิ่งอีกที ซับหน่อย นะน่าจะได้ไม่มันมาก น้ำมันเพียบเลยเพราะว่ามันเป็น donut แบบเก่าเนาะ เป็น donut แบบสมัยโบราณก็คือเอาแป้งไปทอด
สกุชชี่
<laughs> ใช่ นุ่มเหมือนสกุชี่ อันนี้สกุชี่รัสเซีย อันนี้นะคะเป็นสกุชี่ที่มาจากรัสเซียค่ะ แต่ถ้าเกิดเราซับน้ำมันออกหมดมันจะกลายเป็นอย่างเงี้ย <laughs> มันกลายเป็นฟีบๆอ่ะ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูน้ำมันที่ออกมานะ คือร้านนี้คนโทรมีเสียงโทรศัพท์ในร้านทั้งวันตลอดเวลา โต๊ะข้างๆอ่ะเขาปล่อยให้โทรศัพท์ดังแล้วไม่ยอมรับอ่ะแฟนเขาอาจจะโทรมาตามหรือเปล่าเนี่ย สามีป้าอาจจะโทรมาตามหรืออะไรแล้วป้าแบบไม่อยากบอกว่าแอบมากิน donut นะก็เลยไม่ยอมรับโทรศัพท์แล้วคนทั้งร้านก็หันมามองว่าโทรศัพท์ใคร อันนี้คือ donut ที่ซับน้ำมันออกหมดแล้วหน้าตาไม่น่ารักเลยอ่ะ <laughs> ดูแย่มาก คอเขาแบบ จะกินน้ำมันแบบสวยๆหรือว่าจะจะไม่มีน้ำมันแต่เหี่ยวๆ อืม เฮ้ยอร่อยอร่อยแป้งเหนียวนุ่ม แล้วก็นี่ชุบน้ำตาลไอซิ่งอย่างนี้ด้วยอ่ะ เป็น นี่มันอร่อยนะมันเหนียวนุ่มมากเลยอ่ะ วันนี้นะคะวันนี้ก็จะมารีวิวสกุชชี่นะคะค่ะ มีความ slow นะ ให้ดูความ slow slow มากเพื่อนๆดูนะคะความ slow ของมันค่ะ slow มาก นุ่ม slow ค่ะ อืม